ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน เนาะในช่วงที่สองเนี่ยนะเรามาพบกันใน หัวข้อเรื่องการทบทวน นะเกี่ยวกับประเด็นปัญหาเรื่องกุรบันพี่น้อง นะเดือนชาวาลเนี่ยซุนเกียดะห์ซุนฮิจญะห์นี่ไม่กี่วันแล้วพี่น้อง ประมาณ ไม่กี่วันแล้วเราจะพบกับ เทศกาลการทำกุรบันแล้ว เพราะฉะนั้น ถือโอกาสในช่วงที่สองนี้ ในทุกๆวันอาทิตย์คำจันทร์พี่น้อง พบกับ ประเด็นปัญหาการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องกุรบัน จริงๆแล้วในประเด็นกุรบันพี่น้องสามารถไปเปิดดูในคลิปต่างๆ20กว่าคลิปพี่น้อง27 28ประเด็นด้วยกัน นะซึ่งผมได้อธิบายไปแล้ว 2-3 ปีที่แล้วพี่น้อง แต่เพื่อเป็นการทบทวน ทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง นะได้ไม่ได้เนาะตอนที่เรา จะทำกุรบันเนี่ยเราทำด้วยกับพร้อมกับมีความรู้ และเป็นกุรบันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มักบูลได้ตอบรับและก็ให้ผลบุญตอบแทนคุณค่าเหมือนดังหะดีษที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เพราะในประเด็นในค่ำคืนนี้พี่น้อง เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ส่วนหนึ่งจากผลบุญคุณค่า ในการที่เราทำกุรบันเนี่ย ซึ่งกุรบันนี่มีความสำคัญอย่างไรพี่น้อง มีปฏิลัติผลบุญคุณค่าอย่างไรเนี่ย เพื่อที่จะมีแรงกระตุ้นในการที่เรา ได้ทำกุรบันในทุกๆปี ถึงแม้พี่น้องว่าน้ำมันจะแพงนะเศรษฐกิจอาจจะตกต่ำหรืออะไรก็ตามแต่ ทางนั้นทางนี้นะ ไม่เป็นอุปสรรคพี่น้องสำหรับบุคคลที่มีความตั้งใจว่า ปีนี้อินชาอัลลอฮ์นะฉันจะทำกุรบันแล้ว เพราะ กุรบันเนี่ย วัลอีดิลอัฎฮาวันรายายีวันรายาวันหนึ่งและก็วันตัชรีก3วันอยู่ในกรอบปีหนึ่งสามารถที่จะทำได้4วันเท่านั้นพี่น้อง หมดระยะกรอบเวลาแล้วต้องเป็นปีหน้าแล้ว ไม่ใช่ว่าสามารถจะทำได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันต่อไปข้างหน้าที่จะถึงพี่น้อง สมควรอย่างยิ่งเราท่านทั้งหลายมาทบทวนกันเกี่ยวกับประเด็นต่างๆของการทำกุรบัน โดยมีความตั้งใจอาซัมพี่น้องว่าปีนี้อินชาอัลลอฮ์ นะจะให้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว นะในปีที่แล้วฉันทำกุรบันนี่อาจจะว่า ไม่ได้ ถูกตรงเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้อง หรือวัตถุประสงค์ป่าไม้ เพื่อต้องการกระจายแจกเนื้อกุรบันเนี่ย ยังไม่ได้ 100% นะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราทำกุรบันก็คือ ป่าไม้ตัวของเราเองไว้กิน คนในครอบครัวเราไว้กินมากกว่าการแจกเสียโดยซ้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้พี่น้องมาฟังส่วนหนึ่งจากฟาดิลัตผลบุญคุณค่าของการทำกุรบันเนาะน่ามีมากมาย ซึ่งในหนังสือดุรรตุนนาซิฮีนหน้าที่290พี่น้องบอกว่า รุวิยานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูกอน มีหะดีษถูกรายงานมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าแท้จริงแล้วท่านได้กล่าวว่า มังกานะละฮูซาอะตุนนบีว่าใครก็ตามที่มีความกว้างขวาง มีเบี้ยมีทรัพย์สินมีความสามารถ นี่ มีความสามารถที่จะทำกุรบันได้ และง่ายๆว่าเรื่องความสามารถที่จะทำกุรบันนี้พี่น้อง นะรายละเอียดอินชาอัลลอฮ์นะอยู่ในประเด็นถัดไป แต่ผม พูดคร่าวๆไว้เพื่อความเข้าใจพี่น้องนะต่อพี่น้องเบื้องต้นว่า บุคคลที่มีความสามารถตามหลักชะเราะห์ในการทำกุรบันนี่ก็คือ พี่น้องประเมินว่าถ้านำเบี้ยมาทำกุรบันสักส่วนหนึ่ง เช่น4,000 5,000นี่ แน่นอนตัวของเขา ลูกเมียของเขาที่อยู่ภายใต้การนัฟกอฮ์ดูแลของเขาเนี่ย ไม่เดือดร้อน เอาเบี้ยมาสัก4,000 5,000ทรัพย์สิน4,000 5,000มาทำกุรบันพี่น้อง ลูกเมียที่เราหรือบุคคลที่เราดูแลนับก็ไม่เดือดร้อนในทางด้านอาหารการกินเรื่องที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ในระยะเวลาวันรายา1วันและวันตัชรีก3วัน นี่ พี่น้องคิดแล้วว่าเอาทรัพย์สินเอาเบี้ยเรามา3 ถึง 4,000มาทำกุรบันหรือ 5,000นี่ถามว่าในวันรายา และวันตัชรีก3วันร่วมกันแล้ว4วันพี่น้องต้องเดือดร้อนไหม ในเซวันนี้ลูกเมียอดไหม มีเสื้อผ้าสวมใส่ไหมมีที่อยู่อาศัยบ้านพักไหม นี่คือเกณฑ์ที่จะมาวัดว่าคนนั้นมีความสะอาดมีความกว้างขวางมีความสามารถในการทำกุรบัน แน่นอนพี่น้องที่รักทุกท่านครับ เคยบางบ้านเราจะเดือดร้อนน้อยมาก นี่ บ้านก็ไม่ต้องเช่า นี่เสื้อผ้าก็พอได้ใส่ อาหารการกินข้าวเป็นเพลงเป็นซอบพี่น้อง เนี่ยไม่เดือดร้อน เมื่อไม่เดือดร้อนเช่นนั้นนั้นพี่น้องนบีว่ามังกานาละฮูซาอาตุนใครก็ตามที่มีความสามารถ ที่จะทำกุรบันได้ฟาลัมยูดอฮี แต่เขาไม่ทำ โดยที่เราจะอ้าง เรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ตามแต่พี่น้องนะ ถ้าไม่ทำทางมีความสามารถนบีว่าเช่นไรฟันยามุตอิงชาอายาฮูดียันวะอิงชาอานัสรอนียันนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนบีว่าดังนั้นเขาจงไปตายเลยนบีลายนบีจิกไปตายพี่น้องถ้าเขาต้องการจะเป็นยาฮูดีก็เป็นไปเขาตายในซาปาเป็นนัสรอนีก็เป็นไป ไม่มีความพัวพันพันธะใดๆกับอิสลามของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องลองฟังเลย เนี่ยถึงแม้ว่าการทำกุรบันเป็นสุนัตมุอักกะดะห์พี่น้องเกือบที่จะวาญิบไป ในมัซฮับชาฟีอียะห์เนี่ย มัซฮับอื่นเขาก็ฮุกุมวาญิบก็มีพี่น้อง แต่นี่คือความสำคัญที่ว่า สมควรอย่างยิ่งพี่น้อง เราจะต้อง ให้ความตระหนักและก็ให้ความสำคัญและอาซัมตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าอินชาอัลลอฮ์ ปีนี้อย่างน้อยในครอบครัวของฉันในบ้านของฉันหลังนี้ คนหนึ่งคนใดจากฉันอะห์ลีเบตของฉันต้องมีการทำกุรบัน สักหนึ่งส่วน เพื่อที่จะปล่อยจากคำสั่งใช้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ถ้าบ้านหลังนั้นไม่มีใครทำเลยพี่น้อง ทั้งมีความสามารถเนี่ยตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน ฟันยามุตอิงชาอายาฮูดียันวะอิงชาอานัสรอนียัน นาเลคามีหะดีษ ในหนังสือดุรรตุนนาซิฮีนเช่นเดียวกันพี่น้อง290ถึง291นะคุณค่าของการทำกุรบัน ซึ่งมีหะดีษรายงานจากท่านอานัสและท่านเซนาอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะฮุมากอลา ทั้งสองคนนี้พี่น้องได้กล่าวว่า กอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีบอกว่าอิซาฮุชิรัลมุมินูนมินกูบูริฮิม ต่อวันกิยามะห์พี่น้องเมื่อใดที่เขาได้ฮาชาร์บรรดาเหล่ามุสลิมีน ให้ฟื้นคืนชีพบรรดาเหล่ามุสลิมีน จากหลุมฝังศพของพวกเขาในวันกิยามะห์แล้วเดินทางไปสู่ท้องประดังมัชชัน เนี่ย การเดินทางไปตรงปะดังมัชชัร หลังจากฟื้นคืนชีพจากกูโบเนี่ยยากูลุลลอฮุตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป่าประกาศว่า ยามาลาอิกาตีโอมาลาอิกัตของฉันเอ้ย ลาตุมชูอิบาดีรอจิลีนาท่านทั้งหลายอย่าให้บรรดาบ่าวของฉันเดินทางไปตรงปะดังมาชาติ ด้วยสภาพรอจิลีนเดินตีนไปพี่น้อง อย่าเด็ดขาด เนี่ย นี่คือยานพาหนะสำคัญที่เราจะใช้เดินทางจาก การฟื้นคืนชีพจากลงฝังศพไปสู่ตรงปะดังมาชาติ และพี่น้องอย่าเพียงพ่อว่าเบื่อปีที่แล้วฉันทำแล้วฉันทำมาแล้วปีโน้ นะถ้าเป็นรถเป็นเรือยานพาหนะพี่น้องว่าอีนาวาขี้ไม่ทันแล้วไล่คันเนาะ แต่ไม่รู้คันไหนที่เราทำพี่น้องเป็นกุรบานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามักโบนมั่ง นี่ ก็ที่เพียงพอเสียไม่ได้เพราะถ้าหากว่าปีที่ผ่านมาที่พี่น้องทำกุรบันในหนึ่งไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนา หรือสองถูกต้องแล้วแต่พี่น้องกระทำขาดความอิคลาส บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้คนโยดอก บางยีนั่นวานยีนี่อี มันทำกุรบันนะเลตะนะมันเจกมันหายเพราะนั้นไอ้บางยีนี่วายีนี่ตัวเรานี่พี่น้องที่ทำ ลิลละห์ไหมพี่น้องไม่ได้ลิลลาฮิตะอาลา เพื่อคนยกยงนับหน้าถือตา เพราะฉะนั้นกุรบันของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ตอบรับไม่มักบูล เนี่ย พออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกาศว่ายามาลาอิกาตีลาตุมชูอิบาดีรอญิลีนะ ท่านทั้งหลายอย่าให้บรรดาบ่าวของฉันเดินทางไปตรงปะดังมาชาติในสภาพเดินเท้าเดินตีนนี่ บัลอารกีบูฮุมอาลานาจาอิบิฮิม แต่ถ้าว่าพวกท่านทั้งหลายทำให้บรรดาบ่าวของฉันทั้งหลายนั้น นะ ขี่ยานพาหนะไปเลย ไปตรงปะดังมาชาติ ฟะอินนะฮุมอิอตาดุรรุกูบะฟิดดุนยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเพราะแท้จริงแล้วพวกเขาเหล่านั้น สมัยเขาใช้ชีวิตบนโลกดุนยานี่พี่น้อง ขี่ยานพาหนะกันทั้งเป็น มาเรียกบนโลกดุนยานี่พี่น้องเป็นยานพาหนะรถทีบมั่ง รถจักรยานเอ้ยนะรถ จักรยานยนต์รถเครื่องเอ้ยนะรถยนต์เอ้ยรถกระบะรถเก๋งว่ากันไปมียานพาหนะ ในละยานพาหนะบนโลกดุนยาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอธิบายเพิ่มเติมว่ากานาฟิลิบติดาอี ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย มุลอเริ่มเรกบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีชีวิตนี้ซุลบูอาบีฮิมมารกะบะฮุม ซุนบีกระดูกสันหลังปากของพวกเขาพี่น้องตอนที่ครั้งยังเป็นอสุจินี่ อยู่ในซุนบีอยู่ในกระดูกสันหลังปากของเรานี่ นั่นแหละนะกระดูกสันหลังปากของเรานั้นอียละมารกะบะฮุม เป็นยานพาหนะให้เราได้ขี่ อยู่ตรงนั้น ถัดมาหลังจากนั้นซุมมาบะตอนูอุมมิฮิมมารกะบะฮุ นะพออสุจิ นะจากกระดูกสันหลังปากของเราตกไปยังมดลูกของหมาเรานี้ก็ไปตกอยู่ในท้องของหมาเราเพราะนั้นท้องของหมาเรานั้นมารกะบะฮุม เป็นยานพาหนะเป็นที่อยู่ของเราล่ะเป็นที่ขี้ของเราล่ะ เนี่ย ฟะฮีนวะลาดัตฮุมอุมมุฮุมและในขณะที่มาของพวกเขาเหล่านั้นคลอดออกมาพี่น้อง ในยานพาหนะของเราที่ใช้กับเคลาละเมื่อคลอดออกมาแล้วเกิดออกมาแล้วนี้ ฟะฮิจรุอุมมิฮิม มารกะบุฮุม อิลาอัยยะติมมัรริโด ตักของมาเราพี่น้อง เป็นยานพาหนะให้เราเคลา นะ ตั้งบนตักให้กินนมตั้งบนตักให้กินข้าวล้างขี้ซี่เดียวอิลาอายาติมัรริโดจนกระทั่งว่า ริโดนะสมบูรณ์ในระยะเวลาการให้ดื่มนม2 ปีเฮาเลยนินกามีเลย สมมาหลังจากนั้นพี่น้องพอ2 ปีเลือไปแล้วยานพาหนะของเราอยู่ในแล้วอูนูกูอาบีฮิมมารกาบะฮุมต้นโคของปะลาเลยพี่น้อง ปะกติเครแล้วนะของหมามันเข้าครัวแล้วในปะมันลามาดิเอาโลกไปดิ <laughs> ปะมันเครแล้วต้นโคเครลังมังพี่น้องซาเอวมัง เดียดผ้าไปแล้วตุละมารกาบะฮุม เป็นยานพาหนะ หลังจากนั้นพอใหญ่ขึ้นพี่น้องซุมมัลฟารอซูวัลบิกอลูมารอกีบูฮุมฟิลบารอรี ถ้าเป็นการเดินทางทางด้านบกพี่น้องนะมีเคมามีเคโลมีเคลามีเคอูดว่ากันไปเป็นยานพาหนะของพวกเขาแล้วนั้น ถ้าเป็นยุคเราก็ มารถยนต์มารถเครื่องมารถทิพย์ว่ากันไปวัสซูฟุนวัสซาวาริกนะฟิลบิฮาร์นะถ้าเป็นโบ เดินทางในท้องทะเลก็มีการขี่รงขี่เรือขี่เพอะไรก็ว่ากันไป วะฮีนามาตูเอาจนกระทั่งว่าตอนเสียชีวิตนะในขณะที่พวกเขาเหล่านั้นเสียชีวิตพี่น้องฟะอะนากูอิควานิฮิม นะ บรรดาตนข้อพี่น้องของพวกเขา เป็นยานพาหนะแล้ว ไม่ยานพาหนะปือพี่น้องนะใส่คันห้ามกาวเลยก็เบกพากันไป ตายเลยก็ยังได้ขี้เลยพี่น้องนะเป็นยานพาหนะ เอาหน้ากูอิควานิฮิม วะฮีนะกอมูมิงกูบูริฮิมและในขณะที่พวกเขาเหล่านั้นฟื้นคืนชีพจากหลุมฝังศพกูโบนี้ ลาตุมชูฮุมรอจิลีนา อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า มาลากัตเอ้ยนาทานทางไล่อย่าให้พวกเขาเหล่านั้นเดินตีนไปเลย นะฟาอินนะฮุมยาตาดุรุกูบะพวกเขาเหล่านั้นมีความเคยชินตอนใช้ชีวิตบนโลกดุนยา ขี้ยานพาหนะ วะกัดดิมูนายาอิบะฮุมนะเอามาเลย อักเดมมา ยานพาหนะของพวกเขาเหล่านั้น ที่พวกเขาเหล่านั้นได้สร้างเอาไว้ทำเอาไว้บนโลกดุนยาก็คืออะไรวะอิยัลอุดฮิยะตูนะก็คืออุดฮิยะห์พี่น้อง อุดฮิยะห์ กุรบันที่เราได้ทำเอาไว้ นะลิกอลิฮิตะอาลาเยามานะชุรุลมุตตะกีนะอิลัรเราะห์มานิวัฟดาเนี่ย เนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าในวันที่เราได้ขับไล่ ได้ตอนบรรดาเล่าบรรดามุตตะกีนไปสู่ตะวันซึ่งมีนามอัลเราะห์มานนั้นในสภาพที่วัฟดันไอรุคบานัน ขี้ยานปานะพี่น้อง ขี้ยานปานะ วาลิซาด้วยเหตุนี้เองกอลาอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามอัซซิมูดอฮายากุมฟะอินนะฮาอะลาซิรอติมาโตยากุมนี่ ด้วยเหตุนี้เองพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าท่านทั้งหลายจงตะซีม ให้เกียรติกับดอฮายากุมอุดฮิยะห์ หลักการให้เกียรตินี้และพี่น้องที่เล่าบรรดาตุครูเทเรกสมัยก่อนที่เขาทำเนี่ย เขาพาไปอาบน้ำสัตว์กุรบันทาปงทาแปงให้หอมให้นอนกลางแดดนะมันร้อนกะกลางลมให้ นี่ทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องอยู่ในการตะซีมดอฮายาคุมให้เกียรติกับสัตว์ที่มีความประเสริฐในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีเรื่องบิดอะห์ลามาพี่น้องว่านะ <laughs> บิดอะห์ลา นะที่เจกรมเจกกานาม ซึ่งบิดอะห์ก็เป็นบิดอะห์ที่ฮะซะนะห์พี่น้องบิดอะห์ที่ดี นะพอไรพอรมนั้นเราก็ได้ฮะดียะห์ให้กับผู้ที่เขามาเชือน นะกานามเราก็ฮะดียะห์ให้กับผู้ที่เชือน เขาก็มีขวัญมีกำลังใจเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เนี่ย ทำไมนบีว่าอัซซิมูดอฮายากุมนบีบอกว่าฟาอินนะฮาอะลาซิรอติมาโตยากุมนะเพราะสัตว์อุดฮิยะห์นั่นพี่น้องดอฮายานะ เป็นยานพาหนะให้เราขับขี่นะในการข้ามสะพานซิรอตด้วย เป็นยานพาหนะใช้ขับขี่พี่น้องเดินทางจากการฟื้นคืนชีพจากหลุมฝังศพไปตรงประดังมาชา และมีน้ำซ้ำเป็นยานพาหนะในการที่จะขี่ข้ามสะพานซิรอต นะไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ให้ความสำคัญหรือพี่น้อง นะจำเป็นเราจะต้องให้ความสำคัญ เราไม่สามารถที่จะอยากกินมันใจได้เพราะเราไม่เห็นว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามักบุญตอบรับ เราแค่มีเพียงความหวังจากพระองค์ทุกปีเราก็ทำเนาะ และในหะดีษหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคิยารุอุมมะตียุดอฮูน อุมมัตของฉันที่ดีเลิศที่สุดก็คือเหล่าบรรดาผู้ที่ ได้กระทำการกุรได้กระทำการเชือดกุรบัน วะชิรอรุอุมมะตีลายุดอฮูนนบีว่าอุมมัตของฉันที่เลวที่สุดนั่นก็คือ ทางมีความสามารถพี่น้องลายุดอฮูนไม่ทำกุรบัน นี่ ในหนังสือดุรรอตุนนาซีฮีนเช่นเดียวกันเนาะ291และอีกหะดีษหนึ่งสุดท้ายพี่น้องฝากไว้ ท่านนบีได้กล่าวว่ากอลาอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามอะลาอินนัลอุฎฮิยะตะนบีว่าอะลาพึงสังวรเถิดอินนัลอุฎฮิยะ แท้จริงแล้วอุฎฮิยะกุรบันที่เราทำนั้น นะ มินัลอามาลิลมุนญิยาตี กาอินาตุมมินันอามาลิลมุนญิยะ เป็นส่วนหนึ่งจากอามาลันที่เราปฏิบัติกระทำที่สร้างความปลอดภัยให้กับเรา ตุนยีซอฮิบะฮามิงชัรริดดุนยาวัลอาคิเราะห์ เนี่ย กุรบันพี่น้องจะทำให้เจ้าของกุรบันเขาคนนั้น ปลอดภัยจากความเลวความชั่วร้ายทางดุนยาและทางอาคิเราะห์ เราไม่กระทำได้เช่นไรพี่น้องความชั่วความเลวที่เราไม่ต้องการในการใช้ชีวิตบนโลกดุนยาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ปลดเปลื้องออกจากตัวเรา และความชั่วความเลวในโลกอาคิเราะห์ <coughs> อัลลอฮฺตะอาลาก็ปลดเปลื้องออก เนาะ ในหนังสือดุรรอตุนนาซิฮีนหน้าที่291เนาะอัลลอฮฺ สุดท้ายนี้พี่น้อง ก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น